โอเคครับทุกคนสวัสดีครับอยู่กับผมกับเกมสล็อตนะครับทุกคนค่าย PG นะครับ มาวันนี้มาเล่นห้องนี้นะครับเราจะเล่นแค่รอบเดียว <coughs> 30 หมุนนะครับ เล่นทั้งหมด50นะครับต่อ1ครั้งทุนก็จะประมาณ 1,500 นะครับ โอเคทุกคนไปครับ <coughs> เขาบอกว่ามันแตกดีนะเกมนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ อ้าวลืมกด auto ทุกคนทำไม เมื่อกี้ไม่นับนะ30หมุนทุกคนไป แตกใหญ่เฉย สวยครับ845แล้วนะครับ เราบวกอยู่845นะ3K ได้เท่าไหร่ โอเคนะครับ บวก900แล้วนะครับตอนนี้บวก900ครับ บวก900ทุน 1,500 ทุกคน ก็โอเคนะ อีกหนึ่งตัว ไม่มา เข้ามา scatter ไม่เข้านะครับ นิ่งเลยครับ ตอนนี้เราบวกอยู่900นะ เลยครึ่งมานิดนึง โอ้โหเข้าหน่อยทำไมมันหายง่ายอย่างอุ้ยสวยครับ ตอนนี้อยู่ 1,100 นะครับ อยู่ 1,100 นะครับตอนนี้อยู่ 1,100 อีก400เราจะเท่าทุนนะ ถ้านับเสร็จตอนนี้เราอยู่ 1,200 นะครับ อีก300ครับอยู่ 1,200 แล้ว อยู่ 1,200 นะทุกคน อยากเข้า scatter มากเลยอะ6หมุนเองทุกคนระเบิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้แย่นะถือว่าเข้าโอเคอยู่ เรียบร้อยทุกคนก็วันนี้ 1,500 บวก 1,200 นะครับทุกคนไม่ได้บวกดิ เหลือ 1,200 คือมันหายไปประมาณ300 200 นิดๆก็โอเคครับทุกคน ขอลองกดเองสักรอบนึงนะทุกคน ผมเล่นสักเท่าไหร่ดีเอาเหมือนเดิมพันได้สูงสุด200พอทุกคนไป เราเสีย200ใช่ปะ เราจะเล่นอีก4เกมอะ4เกมไปกดไป4ครั้ง1ครับ2นะครับ3นะครับ กดได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แตกปะ อู้สวย คือเราบวกแล้วนะครับทุกคน เรากดได้อีกครั้งหนึ่งนะ อันนี้คือเราได้ไปแล้วเรากดได้อีกครั้งหนึ่ง โอเคก็ไม่ได้บวกเยอะทุกคนบวกแค่190ก็คือไม่บวกแหละเสมอตัววันนี้ถ้ารวมหักจากของเกมชุดแรกก็วันนี้เสมอนะครับเห็นปะเงินไอ้ทั้งหมดผมก็เหลือเท่าเดิมเห็นไหม ก็เสมอนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ